แนะนำเป้น้ำรุ่นใหม่นะครับของ Dynafit รุ่น Alpine แปด ลิตรนะครับหลังจากที่ผมได้ลองเอามาใช้งานจริงที่ Sky Race สามสิบ กิโลโอ้ Sky Race ผมวิ่ง race เดียวผมรีวิวของได้ สาม ชิ้น <laughs> ใช้แต่ของใหม่อ่ะทีนี้ความน่าสนใจของเป้รุ่นนี้คืออะไรเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไปทีละลำดับนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ลองใช้งานจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยผมมีสิ่งที่ผมชอบสำหรับเป้รุ่นนี้อยู่นะแล้วก็มีสิ่งที่ผมคาดไม่ถึง สำหรับรุ่นนี้อีกเช่นกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้ใช้เป้รุ่นนี้ของ Dynafit แบบจริงๆจังๆจากหน้าตาที่แบบถ้าดูเผินๆภายนอกดูมันเป็นเป้น้ำที่แบบโหแม่งดูธรรมดามากเลยจะเอาอะไรไปสู้กับชาวบ้านเขาวะแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบอะสิ่งหนึ่งที่เกินความคาดหวังเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไปแล้วกันนะ อ่ามาแนะนำฟังก์ชันของเป้น้ำรุ่นนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็มีช่องสำหรับใส่ขวดนิ่มสองขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร เหมือนเป้น้ำปกติทั่วไปนะครับแล้วก็มีมีช่องใส่ของค่อนข้างเยอะนะครับแต่ละฝั่งอ่ะเราก็จะมีช่องเป็นผ้ายืดแล้วก็ช่องค่อนข้างลึก นี่อันนี้ผมก็ใส่ถุงมือ ถุงมือ trail แล้วก็ถุงมือ trekking pole นะครับใส่ไว้ในช่องนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นช่องผ้ายืดอีกเช่นกันช่องด้านนี้ผมจะใส่พวกของที่ผมหยิบบ่อย เม็ดแคปซูลเกลือแล้วก็ตัว salt tablet ก็ใส่ในช่องนี้เพราะว่าหยิบบ่อยช่องค่อนข้างลึกเห็นไหม กระปุกเนี่ยค่อนข้างยาว ใส่แบบมิดเลยแล้วก็กระชับค่อนข้างดีด้วย ทีนี้ช่องซิปผมก็จะใส่พวกมีใส่เจล นี่มีใส่ผงนัวของไมเลดบางส่วนใส่ช่องนี้แล้วก็มีแบ่งไว้ช่องด้านหลังอีกบางส่วนนะครับ อ่าส่วนสายรัดมันจะเป็นสายรัดแบบเป็นตัวเกี่ยวแบบเนี้ย เป็นตัวเกี่ยวดูเผินๆทีแรกตอนที่เรายังไม่ได้ใส่เป้น้ำอ่ะมันมันหลุดค่อนข้างง่ายแต่พอเวลาเราใส่จริงๆแล้วมันไม่หลุด มันดูแบบฟังก์ชันแบบดูโคตรง่ายเลยดู simple มากเลยแล้วมันจะรูดไหมตอนที่เราวิ่งไปไม่รูดนะครับมันก็กระชับอยู่แบบเนี้ยเนี่ยมันก็กระชับอยู่แบบนี้ตลอดทั้ง race เลยด้านนี้มันจะมี ซิปด้วย แล้วก็ตรงบนไหล่ตรงนี้สองฝั่งมันก็จะมีรูตรงนี้เนาะสำหรับใส่สายสำหรับถุงน้ำมาด้านหลัง รุ่นนี้ใส่ถุงน้ำได้นะครับแล้วก็ Dynafit เนี่ยก็มีถุงน้ำจำหน่ายด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรด้านหลังจะเป็นช่องซิปเป็นช่องใหญ่ๆเลย นะครับดูแบบเห็นไหมดูดีไซน์มันดูแบบเฉยๆอ่ะแต่พอใช้จริงแล้วผมเออชอบนะเป็นช่องซิปใหญ่ๆเลย แล้วก็ด้านในมีถุงกันน้ำสำหรับใส่มือถือด้วยผมอ่ะชอบชอบสำหรับการใส่มือถือด้านหลังเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เราเอามือถือมาใส่ด้านหลังแล้วอะน้ำหนักตรงตรงที่ที่ไหล่มันจะ balance เพราะมันอยู่ด้านหลังด้านหน้ามันก็จะมีแค่ขวดนิ่มสองขวดเนาะเวลาวิ่งมันก็จะไม่โยกนะครับผมมีขวดนิ่มที่ผมพกมาใน race ทั้งหมดสี่ขวดก็คือน้ำผมอะผมกินเยอะผมพกมาทั้งหมดสองลิตรสำหรับ race นี้ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์บังคับต่างๆนี่ เสื้อกันลมกันฝน เวลาที่เราหยิบของอะช่องเนี้ย มันเป็นช่องที่เราหยิบของจากด้านล่างออกมา เนี่ยผ้าห่มฉุกเฉินมี race kit อยู่ตรงนี้ ไอของที่อยู่ด้านล่างเราจะหยิบง่ายมาก เราก็จะไม่มีปัญหาแบบเอาไปออกมาแล้วก็แบบล้วงเข้าไปลึกๆอ่ะเราจบปัญหานี้ไปได้เลยนะครับไอของที่อยู่ด้านบนเราก็หยิบง่ายไอของที่อยู่ด้านล่างเราก็หยิบง่ายเพราะมันมีช่องนี้ access จากด้านล่างเข้าไป ทีนี้กระเป๋าช่องด้านนี้ ผมก็จะใส่เจลเพราะมันเป็นช่องแยก บาร์มีเจลเพิ่มเติมนะครับ มันจะเป็นช่องแยกกันระหว่างช่องช่องใหญ่เมื่อกี้จะเป็นช่องแยกอีกช่องหนึ่งทีนี้เพิ่มมันมีตรงนี้ด้วย ตรงเอวตรงเอวก็มีช่องใส่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้มีสายรัดสำหรับรัดช่วงเอวด้วย เป็นการรัดตัว trekking pole ด้วยเนี่ยอ่ะผมหยิบของที่เป็นของจำเป็นเป็น race kit โชะหยิบมาจากด้านหลังได้เลย เจ๋งวะอ่ะถ้าผมจะหยิบ นี่ หยิบเกลือ หยิบเจลออกมาก็หยิบได้ หยิบง่าย เพราะว่าการดีไซน์ซิปของเขาอ่ะเขาดีไซน์แบบเอียงอ่ะมันก็เลยรูดง่าย อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าผมค่อนข้างชอบ อย่างที่ผมบอกไปผมชอบ หลังจากที่ลองใช้จริงอ่ะไอไอซิปด้านหลังอ่ะมัน practical มากจริง สิ่งที่เกินคาดเกินความคาดหมายก็คือเป้น้ำอ่ะมันไม่เด้งเลยนะครับ ผมใส่ของเยอะมากเลยนะ ตอนวิ่งอ่ะไม่เด้ง ด้านหน้าก็ไม่เด้ง race เนี้ยค่อนข้างประทับใจ แล้วก็เกินความคาดหมายจริงๆสำหรับตัวเป้น้ำ Dynafit รุ่นนี้นะครับ อมความร้อนไหมระบายอากาศดีไหม ไม่ได้รู้สึกว่าเป้มันมีปัญหาเรื่องทำให้ผมร้อนอ่ะ ตัวเป้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีภาระอะไรกับผมมากสักเท่าไหร่ไม่ได้ไปมีประเด็นเรื่องของความร้อนอะไรกับผมมากเท่าไหร่นะครับ ขนาดกำลังดีไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ กระชับดีไม่เด้งช่องเก็บของด้านหลัง access ถึงของได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้โดยรวมประทับใจมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเลือกเนาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มมาวิ่งเทรลหาเป้น้ำสักรุ่นหนึ่งที่ไปได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ ฝากไว้ด้วยครับที่ Runnercart นะครับ นึกถึงเรื่องเทรลนึกถึง Runnercart เพราะว่า Runnercart เรื่องเทรลเราจริงจัง สวัสดีครับ